สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่มีข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่านี่คือคำยืนยันเป็นการ confirm อย่างมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆคุณณขณะนี้เขาอยากบอกเรื่องราวอะไรมายืนยันเรื่องราวอะไรกับคุณนั่นเองนะคะมาค่ะและนี่คือคำยืนยันและ confirm จากบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆคุณณขณะนี้นั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะการเริ่มต้นใหม่นะคะนี่คือ Ace of Wands คุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ความอ่อมความยมความเศร้าเสียใจสิ่งไหนที่ไม่ดีเอามันไปทิ้งลงแม่น้ำนะคะแม่น้ำจะผ่อนคลายคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ยึดติดอะไรที่สูญเสียไปแล้วก็ทิ้งมันไปเรายังเหลือชีวิตของเราอยู่หรือสองถ้วยก็หมายถึงชีวิตของคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งความสุขถ้าตอนนี้เวลานี้คุณมีความอ่อมความยมเศร้าในเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรที่ทำให้คุณ toxic เสียใจพึ่งพาใครไม่ได้ให้คุณไปที่แม่น้ำข้ามสะพานไปกับตอนไปก็ทิ้งความอ่อมความยมแล้วก็ใส่เสื้อผ้านะคะไปที่วัดไปไหนก็ได้ถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธนะคะเมื่อคุณได้นะคะจากนั้นคุณก็ไปที่วัดเตรียมเสื้อผ้าไปหนึ่งชุดเตรียมเอาชุดเก่าทิ้งใส่ชุดใหม่กลับมานั่นเองนะคะนี่คือความอ่อมความยมคุณกำลังจะเสร็จชีวิตของคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ความสุขครั้งใหม่เริ่มต้นภายในตั้งแต่วินาทีที่นาฬิกาชีวิตคุณได้เดินมาเจอคลิปนี้นั่นเองนะคะนี่คือหนึ่งไม้เท้าความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังก้าวมาสู่ในชีวิตคุณถ้าคุณปรารถนาจะอยากได้งานใหม่คุณจะได้งานใหม่จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณเป็นช่วงชีวิตที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณยิ่งเป็นการเริ่มเริ่มต้นใหม่คุณเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ที่เข็มชีวิตชะตาชีวิตของคุณนำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ในเช้านี้นั่นเองถ้าคุณปรารถนาจะได้อยากได้งานใหม่อยากมีงานใหม่คุณตกงานมาเนิ่นนานแล้วนะคะคุณจะได้งานใหม่แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณปรารถนา อยากมีจะอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ หรืออยากมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมนะคะ ในองค์กรของคุณ เดี๋ยวคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆมาส่งเสริมธุรกิจการงานของคุณแน่นอนค่ะ มีการเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นในจังหวะชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ เป็นเรื่องความมั่นคงในเรื่องการงานและความรักความสุขต่อค่ะ และในตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณนะคะ ดวงชะตาของคุณณขณะนี้เป็นอย่างไรคะ ต้องบุกบั่นค่ะ นี่คือ Knight of Swords ดีค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ ไม่ว่าเวลาไหนเช้ากลางวันเย็นหรือช่วงไหนก็ตามแต่ ภพตนุของคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ Knight of Swords เป็นคนฉลาดนะคะ มีความเข้าใจตัวเอง ตระหนักรู้นะคะ สิ่งไหนผิดพลาดคุณก็รู้ คุณเป็นคนฉลาด คุณมีความรอบรู้ คุณมีความรอบคอบ และเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว แบบจริงจังในชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ ตอนนี้เวลานี้ โอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณและเข้ามาหาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เพราะมันขึ้น Knight of Swords อัศวินถือดาบ ณ ตอนนี้เวลานี้พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่ใกล้ๆคุณ ณ ขณะนี้มายืนยัน confirm ในเรื่องธุรกิจการงานของคุณ คุณกำลังจะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณไม่ใช่งานที่หนึ่ง บางท่านอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาแต่คุณจะต้องเดินทางนะคะ คุณเป็นคนฉลาดค่ะ แล้วก็มีความรอบรู้แต่คุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว นี่คือ Two of Wands ตอนนี้เวลานี้คุณรองานที่สองอยู่ บางคนจะได้จับงานสองงานเป็นงานธุรกิจออนไลน์ เป็นงานในโลกโซเชียล บางคนอาจจะไม่ใช่โลกโซเชียล แต่ก็จะได้ทำงานเป็นงานที่สองนั่นเอง ทุกวันนี้สมัยนี้ก็ทำงานที่สองกันหมด น้อยมากที่จะทำงานเป็นงานเดียวนั่นเองนะคะ เพราะแม่หมอก็ทำงาน สองสาม งานเหมือนกันนั่นเองค่ะ และตอนนี้เวลานี้ให้คุณตั้งรับ แต่ถ้าคุณไม่ปรารถนาจากจะทำงานเดียวนะคะ คุณก็จะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนนี้เป็นหุ้นส่วนชีวิต หรือหุ้นส่วนทางการค้าก็ได้นั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ พลังงานของคุณจากพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใกล้คุณกำลังมองดูตัวตนณขณะนี้ของคุณอยู่นั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง วาสนาบารมีของคุณบังเกิดแล้ว นี่คือ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คุณจะสวย คุณจะมีออร่า ปกติคุณก็สวย คุณก็มีออร่า คุณเป็นคนที่รักสนุกมี energy อยู่กับตัวเอง มีพลังงานบวกเหลือเฟือ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ และช่วงเวลานี้ คุณจะมีการเข้าสังคมอบรมสัมมนามากยิ่งขึ้น เมื่อคุณได้รับโอกาสใหม่ๆ จากเจ้านายของคุณนะคะ ถ้าคุณสอบราชสอบราชการหรือว่าเป็นราชการอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่าหรือทำวิทยาฐานะ หรือทำอะไรก็ตามแต่คุณจะเป็นที่ไว้วางใจของผอ.ของผู้บริหารของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มีหัวใจนะคะ ที่เป็นหัวใจแห่งความสุข มี energy มี energy แห่งความสุขมอบให้ทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเข้ามาหาคุณในลักษณะไหน เข้ามาหาคุณแบบ แบบต้องการให้คุณปลดล็อก คุณก็ปลดล็อกเขาได้นั่นเองนะคะ หรือว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะมาก๊อปปี้งานคุณ คุณก็รู้เล่ห์เหลี่ยมทันคนทุกคนนั่นเอง และยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณเจอณขณะนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นผู้หญิงสวยเลยล่ะค่ะ ถ้าเป็นราชการนะ คุณเป็นคุณแม่ บางท่านเป็นแม่ม่าย บางท่านไม่ได้เป็นแม่ม่าย บางท่านมีลูกอยู่แล้ว ตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องลูกของคุณ แต่คุณต้องปล่อยวาง วางให้ลง ปลงให้ได้ เพราะชีวิตคุณนะตอนนี้ ถามว่าเรื่องกิจการการงานของคุณ คุณไม่มีปัญหานะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่คุณเป็นห่วงลูกคุณมากกว่า เพราะมันขึ้น Queen of Cup ถ้าคุณมีลูกแล้วนะคะ ลูกคุณอาจจะทำเรื่องบางเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นวางให้ลงปลงให้ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีลูกนะคะ ตอนนี้คุณสวย คุณมีออร่า มีแต่คนจับจ้องหมายตา อยากจะทำรีเล relationship กับคุณ อยากเชื่อมความสัมพันธ์กับคุณ อยากปฏิสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครๆก็อยากอยู่ด้วย เพราะอยู่กับคุณแล้ว คุณเป็นคนที่มีพลังงานด้านพลังงานบวกแบบเต็มที่นั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณเป็นคนสวยมีเสน่ห์แบบเร่าร้อนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งเหรียญ นะคะ ช่วงเวลานี้พลังงานที่อยู่ใกล้ๆมายืนยันมา confirm คุณแล้วว่าคุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ โชคลาภครั้งนี้เป็นโชคลาภฟลุกๆ โชคลาภแบบนี้ไม่ได้เกิดตั้งนานแล้วนะคะทุกคน หนึ่งเหรียญเนี่ยไม่ได้เกิดนานแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือคำยืนยันและ confirm นะคะ ว่าคุณจะมีโชคลาภ โชคลาภบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เมื่อได้ปรับเงินเดือนก็ได้โชคลาภเหมือนกัน แต่บางคนเดินทาง เดินทางไปสัมมนาคุณก็ได้ค่าเบี้ยเลี้ยง นี่ก็คือโชคลาภเหมือนกัน คือโชคลาภที่ไม่ใช่เงินเดือน เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆนั่นเอง หรือบางคนอาจจะมีโชคลาภที่เป็นลาภลอยแบบฟลุกๆ เป็นฮานอยสิงคโปร์นะคะ เยอรมันหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะมีโชคลาภครั้งนี้แน่นอนค่ะ และยังไงต่อคะ พลังงานที่อยู่ใกล้ๆคุณณขณะนี้นะคะ เขามายืนยันมา confirm ว่าคุณจะมีโชคลาภ มีโชคลาภทั้งเรื่องการงาน มีโชคลาภทั้งเรื่องการเงิน แล้วยังไงต่อค่ะ มาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงบางท่านคุณจะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้านะคะ หมายถึงคู่ชีวิตของคุณนะคะ หรือผู้ชายนะคะ ตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขา คุณจะมีลูกน้องที่เป็นบริวารผู้หญิงนะคะ หรือแฟนคุณภรรยาคุณอาจจะมีเบบีก็ได้ The Emperor บางท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่บางท่านไม่ใช่เดินทางไปต่างประเทศ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงานนั่นเองนะคะ เพราะ The Emperor โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณณช่วงเวลานี้ เพราะพลังงานที่อยู่ใกล้ๆคุณกำลังยืนยันและ confirm ว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าไพ่นี้เป็นไพ่เหมือนอ่านตัวต่อตัว หนึ่งต่อหนึ่งสำหรับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือ The Emperor ความมั่งคั่งความร่ำรวยธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความมั่นคงคุณจะได้ทำธุรกิจใหม่ๆ สิ่งไหนที่เป็น toxic สิ่งไหนที่เป็นมลภาวะเป็นพิษต่อสภาวะจิตใจคุณ คุณเอาไปทิ้งลงแม่น้ำให้เสร็จสิ้นเสีย เพราะชีวิตใหม่กำลังก้าวมาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ Strength ค่ะ คุณเป็นคนที่เก่ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่าคุณสู้การสู้งานตั้งแต่เด็กไม่ว่าคุณจะนะคะ มีฐานะเป็นแบบไหนก็ตามแต่ และผู้ใหญ่ก็ให้ความเอ็นดูคุณ นี่คือ Strength ความเข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ชอบทำงานตั้งแต่เด็กเป็นคนสวยนะคะ เป็นคนเข้มแข็งฉลาดรอบรู้ รอบคอบ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู แต่สำหรับเพื่อนของคุณแล้ว เพื่อนในที่ทำงาน เขาอาจไม่ชื่นชอบในบุคลิกของคุณมากนัก เพราะนะคะ หัวหน้างานคุณเจ้าของกิจการจะเอ็นดูคุณมากกว่าใครๆ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะคะ ลูกน้องคุณ คุณจะต้องดูลูกน้องให้ดีๆ เพราะบางคนเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาลงมือทำนั่นเอง แต่คุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณไปขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ถ้าธุรกิจของคุณมีปัญหาในเรื่องหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะเข้ามาเคลียร์ทิศเคลียร์ทางให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่านักบวชถ้าตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณตอนเช้านี้หรือว่าช่วงเวลาไหนที่คุณมาเข้ามาดู คุณไปขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสาในสถานะสถานต่างๆ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานะสถานต่างๆ มองเห็นคุณและนะคะ มองเห็นคำอธิษฐานของคุณณตอนนี้ เวลานี้พลังงานที่อยู่ใกล้คุณเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะขับรถหรืออยู่บนรถเมล์หรืออยู่บนรถไฟฟ้าหรืออยู่ที่ไหนก็ตามแต่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณณตอนนี้เป็นพลังงานศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหล่าวิญญาณนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณณขณะนี้มายืนยันมา confirm ว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้กำลังจะเข้ามาหาคุณและจะเข้าเร็วเข้าช้าขึ้นอยู่กับว่าคุณโฟกัสในเรื่องไหนณตอนนี้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือ Ace of Cups ค่ะนะคะหนึ่งถ้วย คุณจะเจอรักที่แท้จริงที่หากันจนเจอ ราชินีถือถ้วย ยังไงคุณก็มีคนที่จับจ้องมองคุณ เพราะคุณเป็นคนสวย เป็นคนชอบแต่งตัวนะคะ เป็นคนที่อยากให้คนอื่นชื่นชมในตัวคุณ แต่คนอื่นเขาก็ชื่นชมในตัวคุณอยู่แล้วค่ะ และที่สำคัญคุณเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา รักพี่รักน้องรักครอบครัว ใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณให้ความช่วยเหลือเสมอ และนี่คือ Ace of Cups นะคะ หนึ่งถ้วยคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องความรัก คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องโชคลาภ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงาน ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือคำยืนยันและคำ confirm จากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณณขณะนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้เตรียมตัวเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ เตรียมตัวเฉลิมความเฉลิมฉลองความสุข นี่คือ Three of Cups สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองไปสังสรรค์แน่นอนละค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ คุณอาจจะไปเฉลิมฉลอง meeting กับเพื่อน เพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของคุณ การเฉลิมฉลองครั้งนี้เป็นการฉลองเฉลิมฉลองงานใหม่ เฉลิมฉลองเงินเดือนที่นะคะ เจ้านายขึ้นให้คุณเฉลิมฉลองความรักครั้งใหม่ หรืออะไรก็ตามแต่เมื่อคุณได้ปล่อยวาง เมื่อคุณมีการเดินทาง การเดินทางจะทำให้คุณมีการเปลี่ยนฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ แม้คุณเดินไปแค่ปากซอย นี่ก็คือการเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วไปรับพลังงาน แม้คุณจะไปแค่ร้านสะดวกซื้อก็เป็นการเปลี่ยนฮวงจุ้ยเหมือนกันและยังไงต่อคะ การเฉลิมฉลองครั้งนี้จะนำพาสิ่งใดเข้ามาในชีวิตคุณอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ สิบถ้วย ten of cup ชีวิตครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขแบบที่คุณไม่ ไม่คิดไม่ฝัน มันเหนือความคาดฝัน มันเหนือความคาดหมาย มันเหนือจินตนาการของคุณ เพราะนี่คือ ten of cup คุณปรารถนามาเนิ่นนานแล้ว อยากให้ครอบครัวของคุณกลับมามีความสุขสักที นี่ค่ะเมื่อคุณไม่มีความทุกข์ทิ้งความทุกข์ความอ่อมความยมลงทะเลลงแม่น้ำหรือไปวัดข้ามแม่น้ำข้ามสะพาน เขาเรียกว่า ข้ามน้ำข้ามภูเขา คุณข้ามน้ำเสร็จแม่หมออยู่ในกทมจะข้ามภูเขาได้ยังไง ภูเขาทองขึ้นภูเขาทองสักครั้ง แต่ถ้าคุณไม่มีภูเขาคุณไปพระธาตุไหนก็ได้ค่ะ ที่มีพระธาตุนั่นแหละค่ะ ชีวิตของคุณก็เป็นภูเขาเหมือนกัน เขาเรียกว่าคุณเลือกเอาสักอย่างว่าคุณจะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือข้ามภูเขาเอาอย่างเดียวก่อนก็ได้ และนี่คือชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณจะกลับมายิ่งใหญ่จนคนอื่นเขาจนคนอื่นรู้สึกทำไมคุณชีวิตของคุณกลับพลิกร้ายกลายเป็นดี พลังงานดีๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ อาจจะเป็นเช้านี้ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ ความสุขคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือบางคนถ้าเช้านี้ยังไม่เกิดคุณเห็นคลิปนี้คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานให้คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนั่นเองนะคะ เพราะนี่คือคำยืนยันคำ confirm จากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ตัวคุณณขณะนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god คุณ Seven of Cups นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายไม่รู้นะคะ หรือเป็นผู้ชายก็ตามแต่คุณมีตัวเลือกมากมาย คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างจนเลือกไม่ถูก ณ ช่วงเวลานี้มันมีอะไรแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ จนคุณรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมมันมีแต่สิ่งดีๆ จนคุณเผลอเลอนะคะ จนคุณหลงลืมไปว่ามันก็เมื่อมีความสุขเข้ามา ความทุกข์ก็จะเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาหาคุณหลายๆอย่างมันมีแต่ความสุขเข้ามา ให้คุณตระหนักอยู่กับตัวเองให้ได้นั่นเองนะคะ ไม่ต้องตื่นตระหนก ไม่ต้องตกใจ ในสิ่งที่ดีๆกำลังจะถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณแบบพายุโหมกระหน่ำเหมือนเสียงฟ้าร้องเหมือนเสียงสายฟ้าฟาดแบบรวดเร็วแบบนั้นล่ะค่ะ นี่คือ Seven นะคะ Seven of Cups ตัวเลือกของคุณโอกาสของคุณที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแบบมากมาย ไม่มากมายได้ไงคะหนึ่งมีแต่การเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วมีการเฉลิมฉลอง และการเฉลิมฉลองครั้งนี้คือเฉลิมฉลองทั้งครอบครัวคุณทั้งองค์กรของคุณต่อค่ะ คุณยังมีความลังเลไม่มั่นใจ การติดต่อสื่อสารหรือมีความไม่มั่นใจเห็นไหมคะ เห็นเครื่องหมาย question mark ไหม นี่แหละค่ะตัวคุณที่ Seven of Cup แล้วก็ Two of Swords คุณยังมีความลังเล คุณยังมีความไม่มั่นใจในพลังงานตัวเอง หรือคุณมีตัวเลือกมากมาย เมื่อมีตัวเลือกมากมายก็เกิดความลังเล หลายๆคนเหมือนไปเล่นเกมเกมบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณชนะแล้วเขาให้คุณเลือกนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งตุ๊กตาตัวใดตัวหนึ่ง คุณก็รักพี่เสียดายน้องแบบนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันเข้ามา ถ้าเป็นงานมันก็เข้ามางานทั้งสองงาน ถ้าเป็นความรักก็มีคนเข้ามาหาคุณทั้งสองคนแบบนี้ค่ะ มันก็เลยตัดสินใจลำบากนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบโฟกัสในเรื่องที่มีความสุข อะไรที่ตอนนี้เวลานี้ถ้าเป็นเรื่องงาน คุณได้รับชัยชนะ คุณจะมีชื่อเสียงในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนึ่งหรืองานสอง เพราะนี่คือ Six of Wands ความสำเร็จชื่อเสียงจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นให้คุณอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง บอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีค่า คุณเป็นคนที่คนอื่นจะต้องนะคะ คุณ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะนะคะ และนี่คือ เหมือนคุณไปเป็นนักรบมา แล้วการเป็นนักรบครั้งนี้ คุณรบชนะเหมือนโจโฉนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณณตอนนี้ เวลานี้ พลังงานที่อยู่ใกล้ตัวคุณมาสื่อสารกับคุณว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยว่าคุณจะได้หรือเปล่าตำแหน่งนี้ คุณได้ตำแหน่งนี้แน่นอนค่ะ เพราะนี่คือชัยชนะความสำเร็จชื่อเสียงก็จะตามมาสปอตไลท์กำลังส่องมาทางคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Chariot ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม คุณมีเป้าหมายหรือยังคะ เป้าหมายของคุณธงของคุณอยู่ตรงไหน เมื่อมีทรัพย์มีสินเข้ามา มีโชคลาภมีวาสนา มีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่ทำงานไปวันๆนะคะ และตอนนี้เวลานี้ The Chariot เมื่อคุณมีเป้าหมายเป้าหมายนั้นกำลังวิ่งมาสู่ชะตาชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้ ก่อนที่จะก่อนปีใหม่ เราบอกเลยว่าก่อนปีใหม่ค่ะ ดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในเดือนนี้หรือเดือน ธันวาคม แต่ก่อนปีใหม่แน่นอนค่ะ และที่สำคัญเป้าหมายของคุณในอนาคตปี หกเก้า คุณวางไว้ยังไง โฟกัสยังไงเมื่อมีเงินเข้ามา เมื่อเมื่อมีโอกาสความรักความสุขเข้ามาหาคุณแบบนี้ คุณจะต้องโอบอุ้มทั้งสามแบบไว้อยู่ในตัวคุณ อย่าไปแจกจ่ายให้ใคร นี่คือพลังงานของคุณกว่าคุณจะได้มาพลังงานแบบนี้ คุณต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาหาคุณ อย่าไปโยนความสุขให้กับใคร เมื่อความสุขโยนมาหาเรา เราก็ต้องรับความสุขแบบเต็มที่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god สองเหรียญค่ะนะคะ ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณมีโชคมีลาภเข้ามา ให้คุณ balance เรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีๆ ยิ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะมันขึ้น The Emperor หรือนะคะ คุณเฉลิมฉลองมีโชคมีลาภเข้ามา โอ้โห เฉลิมฉลองใหญ่จนลืม นึกถึงรายได้ในบัญชี อย่าลืมนะคะ เงินเข้ามาเงินก็ออกไปได้ เพราะฉะนั้นวางระบบจัดการบัญชีให้ดีๆ ไม่ว่าคุณจะมีสถานะมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน แต่คุณไม่ได้วางระบบจัดการทางด้านการเงิน เงินก็จะหายไปจากชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ King นะคะ King of Swords กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันชงเชงความสำเร็จความมุมานะความพยายามของคุณนะคะ นี่คืออะไรคะ Knight of Swords แล้วนี่คือ King of Swords คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความเด็ดเดี่ยว ถ้าเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลยว่า คุณเป็นระดับหัวหน้างานอยู่แล้วค่ะนะคะ แล้วคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณเป็นคนพูดน้อย แต่ลงมือทำอำนาจวาสนาบารมี ไม่ใช่บารมีธรรมดา แต่เป็นบารมีคูณสองสำหรับคนที่เป็นผู้ชาย เพราะนะคะ คิงถือดาบก็มีบารมีอยู่แล้ว และเป็น The Emperor ยิ่งบารมีใหญ่ บางคนอาจจะได้เจ้านายที่เป็นดูดูจะเป็นคนดุดุนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนดุโดยเนื้อแท้เขา เพราะเขาต้องประสบความสำเร็จกว่าเขาจะได้เป็นเจ้านายคน เขาก็ต้องมีความมุ่งมั่นพยายาม เขาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ธุรกิจการงานของคุณหรือคุณเป็นลูกระดับหัวหน้าก็ตามแต่ ณตอนนี้เวลานี้โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่ The Sun เจิดจรัสโอกาสใหม่ๆ คุณต้องเตรียมรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตอนนี้ เวลานี้ความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรืองแสงสว่างมาถึงคุณแล้ว อย่าผลักแสงสว่าง อย่าผลักโชคลาภ อย่าผลักความสุขให้กับใคร แม้ว่าโชคลาภหรือความสุขนั้นมันจะเข้ามาหาคุณแบบละขั้น มันอาจโชคลาภอาจจะมาก่อน หรือว่าการเงินมาก่อน หรือว่าอะไรมาก่อน สมมุติว่า คุณได้เงินมานะคะ คุณมีโชคลาภเพื่อนพาไปเลี้ยงข้าว หรือว่าได้ปรับเงินเดือนก็ตามแต่ให้รับสิ่งนั้นอย่าปฏิเสธสิ่งนั้น โอ้ไม่เป็นไรหรอกรอโอกาสใหม่ เราไม่อยากได้ตำแหน่งนี้ เรารู้สึกเหนื่อยตำแหน่งนี้อย่าคิดแบบนั้น เพราะโอกาสไม่ได้เข้ามาหาคุณบ่อยๆ แล้วคุณอย่ามานั่งเสียใจทีหลัง ถ้าคุณปฏิเสธโอกาสที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากระซิบบอกคุณมาสื่อสารกับคุณณเช้าวันนี้นั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ราชาถือเหรียญ ราชาโชค ฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองคุณเป็นเจ้าสัวอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว บางคนเป็นข้าราชการ บางคน ก็เป็นระดับเจ้าสัวธุรกิจร้อยน้อยร้อยล้าน นี่คือ King of the World คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ คุณอยากมีอะไรให้กับครอบครัวคุณได้เป็นก้อนใหญ่ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยความมานะ ความพยายาม ความที่เป็นหัวการค้าแบบคุณนี่แหละค่ะ บางคนบอกว่าเราเป็นแค่ user ธรรมดา ถ้าคุณมีความพยายามเมื่อคุณเห็นตำแหน่งนะคะ สมัยนี้บางคนจบป หก ก็เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านได้นั่นเอง และนี่คือไพ่เจ้าสัว King of Pentacles ถ้าคุณอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง Lucky in Love and Lucky in Game บางท่านอาจจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่า คุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วเป็นผู้เป็นคนที่นำพาความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ และนำพาโชคลาภคุณจะเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็อิจฉา เพราะว่าคุณมีคู่รักหรือสามีที่มั่งคั่งร่ำรวยรวยมากๆรวยเหลือๆรวยล้นๆนั่นเองนะคะ เป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถมีทักษะ เป็นคนหัวการค้าก็ได้ คุณเจอผู้ชายในฝันของคุณแล้ว และเขาก็ต้องการแม่แบบคุณนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นแม่ของลูกเขาต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีและยอดเยี่ยมพลังงานอ่อมพลังงานยมของคุณได้จบลงแล้ว และการเงินสองเหรียญจะกลัวอะไรคะ ถ้าคุณวางระบบจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี เพราะนี่คือ The Sun และนี่คืออะไรคะ ความสำเร็จ Temperance ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ The Sun ชีวิตแห่งความสุขไพ่นี้จะเป็นของคุณได้อย่างง่ายดายเมื่อคุณมีพลังงานที่มีแห่งความสุขไพ่ร้ายแทบจะไม่มี เพราะไพ่ร้ายมันจบตั้งแต่คุณเอาความทุกข์ความอ่อมความยมไปทิ้งลงแม่น้ำเรียบร้อยแล้ว คุณแค่ขาดความไม่มั่นใจ และนี่คือไพ่สำหรับคุณมีแต่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่วินาทีนี้คุณจะมีโชค มีลาภ มีความสุข ความรักก็แฮปปี้ การงานก็ดีนะคะ การงานก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียง เพราะว่าความรุ่งโรจน์เข้าสู่คุณแล้ว คุณคือ The Best นี่คือคำยืนยันและคอนเฟิร์มล้านเปอร์เซ็นต์จากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณ คุณพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือยังคะ ถามคุณดูนะคะ เพราะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณมามอบพลังนี้ให้กับคุณณเช้าวันนี้หรือถ้าคุณเห็นช่วงเวลาไหนนั่นคือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณณขณะนั้นมากระซิบมาผลักให้คุณได้รู้ว่านี่คืออนาคตของคุณนะ คุณเลือกเอาว่าคุณจะเดินตามไพ่หรือเดินตามชะตาชีวิตของคุณเป็นอยู่ในปัจจุบันเดินไปเช้าเย็นกลับทำงานเป็นพนักงานเงินเดือน หรือว่าจะเลือกเป็นเจ้าของธุรกิจทำธุรกิจที่สองนะคะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันขึ้น The Emperor แล้วก็ King ถือดาบ King ถือเหรียญนั่นเอง หรือบางคนยังไม่เป็นเจ้าของธุรกิจนับตั้งแต่นี้คุณจะมีไฟในการหยิบจับความเป็นเจ้าของธุรกิจ แค่คุณโฟกัสที่เป้าหมายเท่านั้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะหน้าที่การงานของคุณจะเริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนั่นเอง บางคนไม่ได้ทำงานนะคะ บางคนเป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะสามีไม่ให้ทำงาน สามีให้เลี้ยงลูกดูแลลูกอยู่ที่บ้าน นั่นเองความสุขโชคลาภจะเข้ามาหาคุณ สามีจะเปย์คุณอย่างยิ่งใหญ่ นั่นเองถึงสามีไม่เปย์คุณก็มีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้วนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ